I am walking keep away to front. Side bill. บ้านยายแกบอกว่า ข้างแคบ ข้างหน้ากว้าง ข้างหน้าไม่กว้าง แล้วแกฟังไม่ค่อย <laughs> หูไม่ค่อยได้ยินนะ แกบอกว่าไม่ค่อยได้ยิน Tax building instruction คุยกับยาย ยายก็บอกว่าหูไม่ค่อยได้ยิน ก็เลยได้รายละเอียด ว่าข้างๆนะกว้าง ข้างหน้า ข้างๆอะแคบ ก็จริงของแกนะ เออ มันดูจริงที่แกว่านะเนาะ Street traffic. ก็พยายามหา <laughs> เนื้อหาสาระมาให้ดูนะ พยายาม ที่เข้ามาดูก็เยอะเหมือนกัน ทางอินเดียก็เยอะนะ ดูเข้ามา ก็เนื้อหาก็พยายามจะให้ไม่เต็มอิ่มนะ แต่ก็ นี่ก็ถนนด้วย ปากซอย